ค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะจ้ากับยายแสงกับยาย่าพาเพลินจ้า
ค่ะ ค่ะมื้อนี้นะคะ วันนี้เราสองคนค่ะ มีเรื่องราวมานำเสนอค่ะ ก็คือเรื่องราวของคุณแอนอรดี
คุณบอยสิริชัยค่ะ
ค่ะ ก็คือคุณแอนอรดีนะคะ ได้มีการแชร์โพสต์ค่ะ แชร์โพสต์จากหมอลำสตอรี่นะคะ บอกว่าชีวิตฉันเดินมาไกลมาก ไกลจนจำทางกลับไปข้างหลังไม่ได้แล้ว และฉันก็ต้องเดินไปข้างหน้า ข้างหน้าเท่านั้น ซึ่งโพสต์นี้เป็นโพสต์ที่คุณแอนอรดีเคยโพสต์ไว้ แล้วทางด้านเพจข่
ใช
องเพจหมอลำสตอรี่เนี่ยเอามาลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณแอนได้มีการแชร์โพสต์นี้ออกมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าที่คุณแอนแชร์ปกติ
ซึ่ง
แต่เปล่าเลยค่ะ ทุกคนไปสะดุดตรงคอมเมนต์
คอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์ค่ะ
<chuckles>
ซึ่ง
คุณบอยสิริชัยคอมเมนต์ออกมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณบอยได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าขอเดินไปด้วยนะครับ น
เอี่้ย
นี่
น่ารักมากไหมคะ
นี่ คือต้องบอกว่าคือมันก็หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติที่คุณบอยคุณแอนเขาคอมเมนต์กัน แต่ว่าสำหรับตัวยาย่าเองกับคุณแม่เนี่ยกลับมองว่าเรื่องเล็กน้อยแบบนี้แหละ
ไม่ ใช
มัน่ทำเขาเรียกว่าเป็นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตน้ำชโลมใจ
ใช่
น้ำประโลมใจหล่อเลี้ยงความรักของเราไปเรื่อยๆ
ใช่
เนี่ยเรามองเห็นสิ่งเล็กๆเนี่ยที่เรียกว่ารักเนี่ยจริงๆคุณแม่
มันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่นะ
ค่ะ
มันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ให้เราก้าวต่อไปข้างหน้า โดยที่เราไม่ต้องถอยหลัง
อือฮึ ค่ะ นี่แหละคุณแม่ค่ะ ต้องบอกว่า โห คุณแอน พอคุณแอนแชร์โพสต์นี้แล้ว เราก็ได้แบบได้เห็นถึงว่า มีมุมน่ารักของคุณบอยอยู่ แต่ว่าเราก็เห็นหลายๆครั้ง
ใช่
ซึ่งหลายๆครั้งที่คุณบอยจะเข้ามาคอมเมนต์คุณแอนเนาะ
ใช่
ซึ่งอย่างเช่น คุณแอน มีไลฟ์สดอย่างเงี้ย คุณบอยก็จะเข้าไปแซว เข้าไปคอมเมนต์ อย่างแบบคุณแอนร้องเพลงอะไรอยู่อะไรเงี้ย คุณบอยก็จะเข้าไปคอมเมนต์ เข้าไปดู ส่องภรรยาว่า เอ๊ะ ภรรยาเป็นยังไง มีใครเข้ามาคอมเมนต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คุณบอยนี่เสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ
บ่ว่าภรรยาอีอยู่ในรูปแบบใด แสดงแบบใด อิหยังก็ตาม คุณบอยเนี่ยจะไปส่องตลอด และไปคอมเมนต์ให้กำลังใจภรรยาตลอด
ค่ะ ค่ะ
เสมอต้นเสมอปลายเลย
ใช่ค่ะคุณแม่คะ ต้องบอกว่าเป็นสามีที่
ที่เป็นสามีที่ยอดเยี่ยมอ่ะ ที่มันหาได้ยากอ่ะ ยาย่าหาได้ยากจริงๆ
จริงค่ะคุณแม่ขาสืบเนื่อง แล้วก็ก่อนหน้านี้คือคุณแอนอรดีเนี่ยได้มีการโพสต์นะคะ บอกว่า
จ้ะ
ทุกวันนี้เขาบอกว่าเขาจะมีคำคำหนึ่งบอกว่าวาสนาไผน้อน่ะคุณแม่ วาสนาไผน้อ แล้วคุณแอนอรดีได้โพสต์คำนี้บอกว่าวาสนาแอนอรดี เขาโพสต์แบบนี้นะ
แม่น จ้ะ
แล้วก็แนบมาด้วยกับสลิปที่คุณบอยน่ะ
คุณบอยโอนเงินให้
โอนเงิน นายผู้การปุริสายโอนเงินมา 100,000 บาทธนาคารธกส.ยาย่าจำได้เลย
จ้ะ
ซึ่งทุกคนก็คือตาร้อนกันหมดเลยค่ะ ตาร้อนก็คือวาสนาแอนอรดีจริง
โอ้ย มันหายากเนาะ ที่
ๆค่ะ
มีสามีประเภทนี้เนาะ มัน ที่เฮา ยายแสงอยู่มาจนอายุขนาดนี้นะ เพิ่งจะเห็นคู่นี่ล่ะ ยอดเยี่ยมอีหลี
ค่ะ
เป็นคู่รักที่แห่งโลกเลยว่าก็ว่าได้บ่แม่นแต่แห่งชาติเด้
ค่ะ
คู่รักแห่งโลกก็ว่าได้ บ่ว่าสิเฮ็ดสิ่งใดบ่ว่าอิหยังสิ่งใดเพิ่นดูแลกันดีตลอด
ค่ะ
ทั้งคู่
ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นความน่ารักของคุณแอนและคุณบอยเนาะ อย่างเช่น
แม่น
แล้วก็อย่างที่เราทราบเนาะ คุณแอนอรดีและคุณบอยศิริชัยเนี่ยนั่งแท่นโค้ชของหมอลำใจเกินร้อยในรายการหมอลำไอดอล
ใช่
ซึ่งผู้เข้าประกวดหลายๆท่าน โดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงคือเวลามาในรายการเนี่ย
อา
เวลาเขาพิธีกรสัมภาษณ์พี่ซีศิวัฒน์สัมภาษณ์เนี่ย น้องมีใครเป็นไอดอลหรือเปล่าครับ
อา
อย่างนี้
อืม
ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
เอาพี่แอนเออ
พี่แอนอรดีเป็นพี่แอนอรดีเป็นไอดอล่
ใช
คือเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ที่รักในการร้องการรำหรืออยากจะเป็นหมอลำเนี่ย จะมีพี่แอนอรดีเป็นไอดอลสังเกตได้หลายคนเลยพี่
อืม แม่น
แอนเขายกพี่แอนอรดีเป็นไอดอลเลยหนึ่งแหละ สวย ความสวยสองเก่ง
ใช่ ใช่
ค่ะสามพลังเสียงดี
ใช่
นี่สี่
ความสามารถมีทุกอย่าง
ใช่ความสามารถนี่แหละ
อา อาความสามารถของน้องแอนอรดีเนี่ยมีครบทุกอย่าง
เออ
เพราะว่าเพิ่นสู้ของเพิ่นมาเนาะสู้ชีวิตของเพิ่นมานี่จนประสบความสำเร็จ
ค่ะ อือฮึ
ได้สุดยอดขนาดนี้อะเยี่ยม
ค่ะคุณแม่ค่ะต้องบอกว่าคือหลายๆคนแต่เหนือสิ่งอื่นใดอีกอันหนึ่งที่ทุกคนอยากเป็นเหมือนแอนอรดีก็คือมีคู่ชีวิตที่ดีนั่นก็คือคุณบอยศิริชัย
อืม อืม แม่น อืม
คือหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการที่เรามีชีวิตที่ดีแล้วแต่เรามีคู่ชีวิตที่ดีเนี่ยมันจะดียิ่งกว่ามันจะดียิ่งๆขึ้นไป
แม่นหาคู่ชีวิตที่ดีเนี่ยมันหายากแท้เดะอย่างคุณบอยศิริชัยนี่มันเพียบพร้อมทุกรูปแบบบ่ว่าการวางตัวบ่ว่าการดูแลภรรยาครบหมดอะ
อือฮึ
ครบทุกอย่างเลยอะญาญ่า
ค่ะนี่แหละต้องบอกว่า
ผู้หญิงหลายๆคนคือต้องการเหมือนบอยศิริชัยทั้งหมดนั่นแหละ
อืมนี่เป็นความในใจจากคุณแม่นะคะ
อา
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เราอยากนำมาเล่าสู่ต่อกันฟังเนาะเพราะว่าคุณบอยมาคอมเมนต์ปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักๆหลายๆคนมองข้ามตรงจุดนี้แต่ไม่ใช่กับบอยศิริชัยแน่นอน
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ใช่กับบอยศิริชัยแน่นอนคือไม่จำเป็นจะต้อง ไม่ต
อย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆห้ามมองข้าม
เล็กน้อยๆใช่คุณแม่ขา นี่แหละคุณบอยเขาเก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกรายละเอียดจริงๆบางครั้งการแสดงความรักในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละมันเป็น
อืม มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่ง
ใช่คุณแม่ขามันปลอบประโลมจิตใจเรานะคุณแม่ขามันทำให้เรากระชุ่มกระชวยนะคุณแม่ขาเหมือนเราจีบกันใหม่ๆเนี่ยคุณแม่เราคอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมาถูกไหมถ้า
อา ใช่ แม่น อืม ถ้าเราทำแบบนี้กันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอด
เป็นความเคยชินไง
มันก็จะอยู่กันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ค่ะนั่นแหละคุณแม่ขานี่แหละเป็นเรื่องราวของคุณแอนอรดีที่ได้ออกมาแชร์โพสต์ว่ามาไกลจนแบบหาทางกลับไปข้างหลังไม่ได้แล้วนี่แหละกว่าจะเป็นแอนอรดีก็ยากเนาะ
อืม อืม ใช่ อา ยาก
ยากกว่าจะเป็นบอยศิริชัยก็ยากกว่าจะมาเป็นบ้าน AB ให้เราได้ชื่นได้ชมได้เชียร์กันเนี่ยก็ยากยิ่งแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราในฐานะที่เป็น FC แฟนคลับก็ควรที่จะ support แล้วก็
Support สนับสนุนและเป็นแรงเชียร์แรงใจส่งเสริม
ค่ะส่งเสริม ค่ะ ให้ศิลปินที่เรารักเราชื่นชอบเนี่ย
ใช่
ให้มีผลงานดีๆให้เรา
ให้เราได้ชม
ค่ะ นั่นแหละ
ต่อไป
ค่ะ นี่แหละเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
นี่
พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
โอเคแม่สามคี